ที่จังหวัดนราธิวาสหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ได้จัดกำลังพลลงสำรวจพื้นที่แล้วก็เร่งช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของให้กับประชาชนหนีน้ำท่วมฉับพลันค่ะเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้พื้นที่บางโงสรายอหมู่ที่ หก ตำบลบองออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันมีประชาชนได้รับผลกระทบจากอุทกภัยจนต้องแจ้งขอความช่วยเหลือกับทหารในพื้นที่ ทั้งนี้ทหารได้จัดกำลังพลช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและก็เตรียมพร้อมรับมือเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมกับขอให้ประชาชนในพื้นที่นั้นได้ติดตามข่าวสารจากหน่วยราชการเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันหากพื้นที่ใดเกิดเหตุภัยพิบัติสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยทหารในพื้นที่ใกล้บ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ